ตัวกระตุ้นของโลก สวัสดี ฉันเทวทูตไมเคิล นักรบแห่งสีน้ำเงิน นักรบแห่งสันติภาพ เป็นเพื่อนกับคุณ เป็นน้องชายของคุณ ฉันมาวันนี้เพื่อนำข่าวดีมาให้ เพื่อนำข่าวแห่งความสุขมาให้ เพื่อนำข่าวการเฉลิมฉลองที่คุณกำลังทำอยู่นั้น ได้ผล ผู้กล้าทั้งหลาย นักรบแห่งแสงของฉัน ตอนนี้เราก็ร้องไห้เช่นกัน และกรีดร้องถึงความโหดร้าย การไม่เคารพซึ่งกันและกัน โดยไม่รู้ว่าแต่ละคนที่คุณเห็นนั้นเหมือนกับคุณ และเรารู้สึกขอบคุณที่เริ่มจะเปลี่ยนไป ที่มีเสียงออกมาพูดตอนนี้ ถึงเวลาที่อาวุธสงครามจะถูกวางลง และคุณถามว่าทำไมไมเคิล ทำไมเราต้องผ่านเรื่องนี้ ทำไมเราต้องมีสงคราม และฉันบอกคุณที่รักว่า นี่ไม่ใช่แผน แต่ต้องมีแผนใหม่ ตอนนี้คุณสามารถนึกถึงสงคราม ความโหดร้ายที่เป็นแรงกระตุ้นสำคัญของโลก และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ โลกกำลังถูกกระตุ้นขณะนี้ มีคนพูดว่า ฉันจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งกระตุ้นนี้ ฉันจะสู้ต่อไป ฉันจะเดินตามเส้นทางแห่งสงครามต่อไป แต่มีบางคนที่พูดว่า ฉันเห็นว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ มันไม่เคยเป็นสิ่งที่เราต้องการ และฉันเห็นภายในตัวฉันเอง ฉันก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง และเมล็ดพันธุ์แห่งสงครามด้วย ตอนนี้เราไม่ได้โทษพวกคุณคนใดเลย การเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เรากำลังพูดว่า จงมุ่งความสนใจไปที่การเฉลิมฉลองทั้งหมดที่คุณเห็น รอบตัวคุณ มุ่งความสนใจไปที่เด็กที่เติบโตมาในบ้าน ที่ดูหมิ่นผู้อื่น และก้าวออกมาพูดว่า ฉันเข้าใจว่าวัยเด็กของฉันเป็นอย่างไร แต่นี่ไม่ใช่ฉัน นี่ไม่ใช่คนที่ฉันอยากเป็น เฉลิมฉลอง เมื่อมีผู้นำประเทศก้าวออกไปพูดว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งนี้ไม่ได้ติดตามว่าเราเป็นใคร มองหาการเฉลิมฉลองเหล่านี้ที่รัก และฉันก็พูดกับทุกคน ยิ่งคุณมุ่งความสนใจไปสิ่งที่กำลังถอยออกไป ยิ่งฟังสิ่งกระตุ้นนั้น และพูดว่าฉันจะทำอะไรภายในตัวเองได้บ้าง เคยมีสักคนไหม ที่คุณพูดว่า ฉันเกลียดรูปลักษณ์ของฉัน และฉันเกลียดโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของฉัน รู้ไหมว่าทุกครั้งในชีวิตของคุณเอง คุณกำลังหันไปหาสิ่งที่นำไปสู่สงคราม เพราะนั่นไม่ใช่สงครามภายในตัวคุณใช่ไหม รู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ที่สร้างสงครามระหว่างกัน สงครามระหว่างประเทศ สงครามระหว่างประชาชน ทั้งหมดนี้สร้างขึ้นจากแหล่งเดียวกัน ดังนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อดูสงครามที่คุณมีกับตัวเอง มองดูสงคราม เมล็ดพืชแห่งสงคราม แห่งความเกลียดชัง ความเสื่อมโทรม ความเสื่อมทราม พันใดที่คุณเห็นและพบ จงคำนึงถึงเมล็ดนั้นด้วย สำหรับความคิดเหล่านี้ คำพูดเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่คุณรู้ คุณสามารถเปลี่ยนเป็น ฉันซาบซึ้ง ฉันรัก แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้สิ่งนี้ออกไปในอากาศ ข้ามตารางและเมล็ดพันธุ์แห่งจิตสำนึกใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้น และนี่คือผู้เป็นที่รักอย่างแท้จริง แม้ว่าคุณจะพูดว่า ฉันเกลียดอีกฝ่าย คุณกำลังสร้างเวทีสำหรับความเกลียดชังที่มากขึ้น นี่เป็นงานง่ายหรือเปล่า ไม่ แต่นั่นคือเหตุผลที่ฉันเรียกคุณว่า นักรบแห่งแสงสว่าง นักรบแห่งสันติภาพ ไปเฉลิมฉลองเดี๋ยวนี้เลย เฉลิมฉลองสิ่งที่คุณเห็นภายในตัวเอง และสิ่งที่คุณเห็นภายนอก ทุกการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ที่มาจากความรัก และถึงแม้จะดูเหมือนไม่ใช่ความรักทั้งหมด แต่เป็นการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า จงเฉลิมฉลองให้กับผู้เป็นที่รัก จงแสดงความซาบซึ้งในความกตัญญู และวิธีที่โลก หรือจักรวาลถูกสร้างขึ้น คุณจะได้รับสิ่งเดียวกันมากขึ้น จำไว้ว่ามันเริ่มต้นที่ตัวคุณ สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ คุณจะก้าวไปไหม ก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบสุข ขอจบข้อความด้วยความรักมากมาย เรารักคุณ